กลับมาอัปเดตกันต่อนะคะกับ Entertainment Day ค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูความน่ารัก ดูความเท่เต้นกันแบบว่า ปัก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 สุดฤทธิ์นะคะ ของหนุ่มๆ NCT หนึ่ง สอง เจ็ด นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มีภาพทีเซอร์ผลผลงานอัลบั้มใหม่มาฝากกันค่ะ ทำเอาเหล่าแม่แม่แฟนคลับนะคะ อยากจะโดนแฮ็กข้อมูลโดยเหล่าแฮกเกอร์หนุ่มรูปงามกันเป็นทิวแถวเลยล่ะค่ะ หลังจากที่หนุ่มๆ NCT หนึ่ง สอง เจ็ด ปล่อยคลิปทีเซอร์เพื่อนับถอยหลังสู่ผลงานเพลงใหม่ในธีมหนุ่มหล่อจอมแฮกนะคะ ซึ่งทาง YouTube นั้นคลิปทีเซอร์นี่ก็ทำยอดวิวทะลุล้านในเวลาแค่ครึ่งวันค่ะ ขณะที่บนเทรนด์ Twitter เองนะคะ แฮชแท็ก NCT หนึ่ง สอง เจ็ด ก็ครองเทรนด์อย่างร้อนแรง โดยมียอดทวิตเนี่ยทะลุล้านในเวลาแค่คืนเดียวค่ะ สำหรับหนุ่มๆ NCT หนึ่ง สอง เจ็ด ประกาศเตรียมปล่อยผลงานอัลบั้มเต็มชุดใหม่นะคะ ซึ่งเป็นอัลบั้มภาษาเกาหลีชุดที่สาม กันในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ นอกจากนี้ค่ะ พวกเขาเนี่ยยังได้ฉลองการเดบิวต์ครบ ห้า ปีของยูนิต NCT หนึ่ง สอง เจ็ด กันในปีนี้อีกด้วยค่ะ ในส่วนของคอนเซปต์ผลงานเพลงใหม่นะคะ ที่ปล่อยออกมาเป็นธีมเกี่ยวกับหนุ่มนักศึกษาที่เก่งกาจด้านไอทีของสถาบันชื่อดัง ก็เรียกว่าเป็นแฮกเกอร์นะคะ ที่นำเทรนด์แถมหล่อสะดุดตาตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ทำเอาแฟนๆเนี่ยแทบจะอดใจรอไม่ไหว ที่จะได้พิสูจน์ผลงานเพลงใหม่ของพวกเขากันแบบเต็มๆค่ะ หลังจากที่ปีที่แล้วนะคะ พวกเขาสามารถพาอัลบั้ม Neo Zone ติด ห้า อันดับแรกของชาร์ต Billboard สองร้อย ซึ่งเป็นชาร์ตใหญ่ในสหรัฐอเมริกามาแล้วล่ะค่ะ อยากจะให้แฮกเกอร์เหล่านี้มาแฮกเข้าไปในหัวใจของเรา
โอ้โห โอ้ยจ้าแล้วมีความสุขช่วงนี้
<laughs> นิดนึ
เออเออเออ
ง